เอวาสตอรี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนพ้องน้องพี่ทั้งในประเทศและทั่วโลกนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ พี่เอวาจะพามาทำปอเปี๊ยะเวียดนามทอด สไตล์ไทยทำจ้า เอาละค่ะ มาดูส่วนผสมกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีดังนี้ค่ะ ใบเมี่ยงยวนนะคะ1ห่อ ฟองน้ำสำหรับชุบน้ำเพื่อเช็ดใบเมี่ยงยวนนะคะ1อันค่ะ แครอท1หัว กะหล่ำปี1หัว เนื้อ 200-300 กรัม เห็ดหอม 5-6 ดอก วุ้นเส้น 1ห่อ กระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะ โอเคค่ะ มาลงมือทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็มาแช่วุ้นเส้นกันก่อนค่ะอ้อเห็ดหอมนะคะ เราแช่ข้ามคืนไว้แล้วนะคะ โอเค จากนั้นเราก็จะมาหั่นส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ก็จะมีหั่นเห็ดหอม หั่นแครอท หั่นผักกะหล่ำนะคะ เตรียมไว้เลยค่ะค่ะ จากนั้นเราก็โขลกสามเกลอเลยค่ะ นั่นก็คือ พริกไทย รากผักชีนะคะ กระเทียม โขลกให้ละเอียดเข้ากันเลยค่ะ เตรียมไว้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาหั่นเนื้อหมูกันค่ะ เมื่อหั่นเนื้อหมูเสร็จแล้ว เราก็นำไปบดค่ะ คุณจะสับหรือคุณจะใช้เครื่องบดก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ เมื่อแช่วุ้นเส้นจนอิ่มน้ำดีนะคะ เราก็นำวุ้นเส้นมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ก็ประมาณ1นิ้วหรือไม่ก็ครึ่งนิ้วนะคะ เตรียมไว้ค่ะ โอเคค่ะ เริ่มจาก ใส่น้ำมันลงไปสัก 2 ช้อนนะคะ จากนั้นเราก็ใส่สามเกลอลงไปค่ะ แล้วก็ผัดจนหอมนะคะ จากนั้นก็ใส่เนื้อลงไปเลยค่ะ ผัดให้เนื้อสุกนะคะ ประมาณ 50% ค่ะ จากนั้นเราก็เติมน้ำตาลลงไป 1 ช้อนค่ะ ผงปรุงรส 1 ช้อนชา ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะ คือใส่เครื่องปรุงตามชอบของคุณเลยนะคะ ว่าคุณชอบรสชาติไหนค่ะ ค่ะ จากนั้นผัดจนเนื้อหมูสุกดีนะคะ แล้วก็นำผักลงไปเลยค่ะ มีแครอท เห็ดหอมซอย แล้วก็กะหล่ำปลีซอยนะคะ จากนั้นเราก็ ผัดส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ชิมรสตามชอบค่ะ เมื่อส่วนผสมทั้งหมดสุกดีแล้ว จากนั้นใส่วุ้นเส้นลงไปตบท้ายเลยค่ะ ผัดสักพักนึงค่ะ ให้วุ้นเส้นสุกแล้วก็ใสขึ้นมานะคะ โอเคค่ะ ไส้ปอเปี๊ยะของเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นก็นำไปพักไว้ให้เย็นนะคะ ก็ใช้เวลาสักประมาณ 20-30 นาทีค่ะ ก็เย็นแล้ว เมื่อไส้ของปอเปี๊ยะเย็นแล้ว ขั้นตอนต่อไปนำใบเมี่ยงยวนนะคะ ด้านที่เป็นสากๆนะคะหงายขึ้น จากนั้นก็ใช้ฟองน้ำชุบน้ำแล้วก็เช็ดให้ทั่วค่ะ แล้วก็พลิกกลับมาเช็ดด้านหลัง ซึ่งด้านหลังเราก็เช็ดไม่ต้องเต็มใบนะคะ แค่เช็ดตามมุมค่ะ จากนั้นแล้วก็ พลิกหงายขึ้นมาแล้วก็ใส่ไส้ค่ะ ลักษณะการห่อปอเปี๊ยะตามคลิปเลยนะคะ แผ่นใบเมี่ยงยวนนี้ก็เมื่อโดนน้ำก็จะเหนียวนิดนึงค่ะ จัดทรงได้ง่ายอยู่ค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ ปอเปี๊ยะของเรา ขั้นตอนต่อมานะคะ ตั้งกระทะด้วยไฟปานกลางค่อนไปทางอ่อน จนน้ำมันร้อนนะคะ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่ก็นำลงทอดเลยค่ะ ซึ่งการทอดปอเปี๊ยะของเรานะคะ จะทอด2รอบค่ะ รอบแรกนี้เราก็ จะทอดด้วยไฟปานกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ โอเคค่ะ ทอดรอบแรกเสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะ พักให้เย็นค่ะ สักประมาณ 20-30 นาทีค่ะ ต่อมาเราก็มาทอดรอบที่2กันค่ะ ตั้งกระทะด้วยไฟปานกลาง ค่อนไปทางแรงนะคะ ซึ่งเราจะใช้ไฟแรงกว่ารอบแรกค่ะ เอาปอเปี๊ยะลงทอดเลยค่ะ ส่วนความกรอบนะคะ รับประกันได้เลยว่า กรอบมากค่ะ โอเคค่ะ เมื่อสุกได้ที่แล้วก็นำไปสะเด็ดน้ำมันแล้วพักบนตะแกรงได้เลยนะคะ รอให้เย็นสักประมาณ 20 นาทีค่ะ มาดูผลงานของเรากันค่ะ โอเคค่ะ หน้าตาน่ารับทานมากเลย พองสวยดีค่ะ กินตอนร้อนๆ ไม่ได้ร้อนมากนะคะ พักประมาณ 20 นาทีให้พอเย็นๆ อุ่นๆ ค่ะ กรอบอร่อยค่ะ ลองไปทำทานดูนะคะท่านผู้ชม ไม่ยากเลยค่ะ ท่านไหนที่ดูแล้วชื่นชอบนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เอวาด้วยนะคะ เอวาสตอรี่ เมนูง่ายๆ ทำกินทำขายกับพี่เอวาค่ะ เอาละค่ะ มีคำนวณต้นทุนมาฝากด้วยนะคะ เริ่มด้วย 1. คำนวณหาต้นทุนต่อชิ้นกันก่อนค่ะ ซึ่งก็เราจะนำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ที่เราซื้อมาค่ะ มาคำนวณ อย่างเช่นนะคะ 1. เนื้อหมูนะคะ ซื้อมากิโลละ 160 บาท เราก็จะมาหาต้นทุนต่อกรัมกันก่อนนะคะ ก็จะได้ 160 หารด้วย 1,000 ต้นทุนต่อกรัมก็จะเท่ากับ 0.16 ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาหาต้นทุนที่เป็นบาท โดยการนำต้นทุนต่อกรัมไปคูณด้วยจำนวนที่ใช้ ก็จะได้ 0.16 คูณด้วย 300 กรัม ต้นทุนที่เป็นบาทก็จะได้เท่ากับ 48 บาทค่ะ ส่วนผสมอื่นๆก็คำนวณเหมือนกันนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำต้นทุนที่เป็นบาทมารวมกันค่ะ ก็จะได้ 142 บาท จากนั้นบวกเพิ่มด้วยต้นทุนแฝงอีก 30% นะคะ ก็จะได้ 184.6 บาท ต่อมาเราก็จะมาหาต้นทุนต่อชิ้นค่ะ โดยในที่นี้เราได้ 23 ชิ้นนะคะ เราก็จะนำ 23 ไปหาร 184.6 ก็จะได้เท่ากับ 8.026 นี่ก็คือต้นทุนต่อชิ้นของเราค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาที่ข้อ 2 ค่ะ การคำนวณการตั้งราคาขายกันนะคะ ก็นำต้นทุนต่อชิ้นมาบวกด้วยกำไรที่เราต้องการนะคะ ในที่นี้ต้องการกำไร 100% ก็จะได้เท่ากับ 8.026 บวกด้วย 100% ก็จะได้เท่ากับ 16.052 บาทค่ะ สรุปก็คือเราสามารถขายได้ในราคาชิ้นละ 16 บาท เราก็สามารถเห็นกำไรแล้วค่ะ ซึ่งราคาเราสามารถขายเพิ่มขึ้นอีกได้ขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่เราขายด้วยนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ เอวาสตอรี่เมนูง่ายๆ ทำกินทำขายกับพี่เอวา สวัสดีค่ะ